หยัง นี่ มันคือหลุมหยัง
ปี ปี
มันคืออะไร หลอดเหรอลูก โอ้ มันแตกหมดเลยเหรอครับ ทิ้งลูก ทิ้ง ทิ้ง จะไปไหน เจ็บบ่ อ่ะ ทิ้งดีๆ ทิ้ง เออ อ่ะ ดีๆ เจ็บบ่ เจ็บไหม เจ็บไหมครับ เก่งมาก ลูกแม่เก่งมาก มา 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 มันสิเตลิด เนี่ย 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 หาเรื่องอีกแล้ว ฮะ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ ได้ดอกไม้ ว้าว ตาตังจะเอาไปเสียบตรงไหน หืม ไปเสียบตรงไหนครับ หืม โอ้ โอ้ งามบ่
งาม
บรรยากาศนะคะ ตอนพระอาทิตย์จะตกดิน <coughs> บลา เดี๋ยวมันสิตกลูก ระวัง ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะล้ม ชอบ ชอบ เนี่ย อย่าไปดมอย่างนั้นสิ ไม่เอา ต่างๆ มันมีกิ้งกือนั่นนะ เดี๋ยวกิ้งกือมันสิเข้าด่าน มา